อยู่ไหมครับ อยู่ครับผมมาแล้วครับ จัดครับ อยู่ครับ ครับผม อยู่ครับ ใส่ โอ้ยกัดแล้วกระชากเลยนะครับ อยู่ครับ ตามออกมากัดนะครับ อยู่ไหมอยู่ครับโอ้โห สวัสดีนะนะนักตกปลาและก็ผู้ที่ชื่นชอบในการตกปลานะครับเจอเจอกับผมอีกครั้งครับ ช่องตกปลากะน้าเยาว์นะครับช่องตกปลาสำหรับทุกๆคนวันนี้เดินทางมา สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลเมตรนะครับเพื่อมาตกปลาช่อนนาน้ำท่วมนะครับ ไปดูกันครับว่าวันนี้จะมีผลงานมาฝากมากน้อยแค่ไหนนะครับก็ฝากช่องไว้หน่อยนะครับตกปลากะน้าเยาว์นะครับทางช่อง YouTube กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเราไปดูกันเลยครับว่าวันนี้จะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนไปชมกันเลยครับ สายมากแล้วนะครับวันนี้ ตื่นสายนิดหน่อยครับ ปลาตามนะครับผู้ชม กัดแล้วครับผม โอ้ย โดนไหมครับ กัดโดนไม่รู้ครับเมื่อกี้ เดี๋ยวย้ำไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ กัดอย่างสวยเลยครับเมื่อกี้ ผมก็นึกว่ามันโดนนะครับ มากัดอีกครั้งหนึ่ง น่าจะกัดโดนเหยื่อแล้วครับ ไม่กัดอีกแล้วครับผู้ชม เสียดายครับ ชมเสียดาย เงียบเลยครับผู้ชม อยู่ไหมครับ โอ้ยกัดไม่โดนครับผู้ชม อืม ไม่โดนครับ โอ้ยเสียงกัดอย่างแรงนะครับเมื่อกี้ อยู่ไหมอยู่ไหม กัดครับผม อยู่ครับโอ้ยหลุดพี่น้อง โอ้ย โอ้ย วัดปิวมาเลยนะครับไม่รู้มันกัดยังไงครับ อืมใช้สวยนะครับเมื่อกี้ อยู่ไหมครับ อืม อยู่ครับผมมาแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว อยู่ไหม โอ้มาทั้งยวงนะครับไม่รู้อยู่เปล่าครับปลา โอ้อยู่ครับผม มันอยู่นี่ ดิ้นมาทำไม นี่ครับ ช่อนนาน้ำท่วมนะครับไซส์สวยเลยครับตัวนี้ ไซส์กำลังน่ารักกันเลยครับ ก็ตีย้ำๆย้ำๆไปครับมีตัวก็พุ่งมากัดนะครับ น่าจะ มีเยอะอยู่ครับตัวเล็กตัวน้อยนะครับเราต้องขยันตีนะครับ เหยื่อไม่ลงน้ำไม่ได้ปลานะครับ ติดตามแต้มต่อไปนะครับ กัดไม่โดนครับ ดีดีเลย
ลืมเอามีดมานำว่า อยู่บ้าน
กัดครับ อยู่ครับ
ใช่ใส่ โอเค หมู่บ้านเธอก็ได้ใส่แบบนี้ อันนี้คือ
นะครับช่อนนาน้ำท่วมนะครับ ตัวเล็กนิดเดียวครับ ตีไปแล้วก็กอมา กัดแล้วก็ส่งสายนิดนึงแล้วก็วัดเลยนะครับ แต้มเลยนะครับอีกแต้มหนึ่งนะครับโอเคครับ
ไอ้ของไอ้ตีใจดิ ไอ้ใจเย็น
นี่เรามาเจอหน้าหน้านักตกปลา อีกสองท่านนะครับ เพิ่งมานะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ตัวไหมวันนี้ มาทุกวันได้ไหม
ได้ครับวัน
ได้วันละกี่ตัว
วันละตัวครับ
วันละตัวอ๋อสู้ต่อไป กัดครับผม อยู่ครับ ครับ ไม้แตกกันเลยทีเดียวครับ โอ้หลุดหลุดหลุดผู้ชม อืม ครับช่อนนาน้ำท่วม โอ้ ครับไซส์สวยๆเลยครับ ส่งเหยื่อถ้าเราส่งได้ไกลก็มีโอกาสได้ตัวสูงเพราะว่าปลามันถ้าเราไปใกล้มันชอบระแวงนะครับแล้วอีกอย่างน้ำมันตื้นนะครับ ถ้าตีเนียนๆก็ ถ้ามีตัวก็เรียบร้อยครับ ไปชมแต้มต่อไปนะครับ ครับน้าๆครับแดดก็ร้อน ก็เดินไม่ไหวแล้วครับ เดินมาโอ้ไกลครับ หลายกิโล พอดีไปเจอน้าตกปลาครับอาสาว่าจะไปส่ง สองท่านนะครับ เพราะว่าจะอาศัยไปนะครับเดินไม่ไหวแล้วแดดก็แดด โอเคครับ โอ้ดันน้ำใส่ผู้ชม หายเลยครับ ใส่ โอ้ยกัดแล้วกระชากเลยนะครับ มีไซส์ไหม โอ้ครับ ก็โอเคอยู่ครับ กัดแล้วกระชากเลยนะครับ ช่อนนาน้ำท่วมอีกแต้มครับ ไซส์กำลังงามๆเลยนะครับ ก็ส่งเหยื่อไป ก็พุ่งมากัดเลยนะครับนี่ โหดมากนะครับกัดแล้วก็กระชากเลยนะครับเกือบวัดไม่ทันนะครับ ไปลุ้นแต้มต่อไปนะครับ ถึงกัดลูกปลาผู้ชม กัดครับผม อยู่ครับ ตามลงมากัดนะครับ โอ้โห สวยเลยครับ นะครับ ติดติดกันเลยนะครับนี่ อีเข้าไปใน ตรงที่มีกอหญ้านะครับ เหยื่อตกนี่พุ่งออกมาชาร์จเลยครับ ใส่สวยๆเลยครับช่อนนาน้ำท่วม โอเคครับ กัดไม่โดนครับผม โอ้พุ่งมากัดครับผู้ชม อยู่ไหมอยู่ครับโอ้โห แต้มที่สามครับจุดนี้ แต่ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับตอนนี้ เชอะ ติดนิดเดียวผู้ชม อีกตัวครับไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่ เห็นมันขึ้นน้ำนะครับก็เลยส่งเหยื่อไปก็ ตีย้ำๆไปก็ กัดครับพุ่งมากัด นึกว่าไม่อยู่นะไม่เห็นมันตัวเล็ก โอเคครับ ครับผู้ชม นี่ก็เย็นพอสมควรนะครับ อันนี้ก็ได้ปลาช่อนอยู่สี่ห้าหกแต้มนะครับ ก็พอ ไปทำกับข้าวกินตอนเย็นนะครับ ฝากช่องไว้หน่อยนะครับ ช่องตกปลากะน้าเยาว์นะครับ เป็นช่องตกปลาสำหรับทุกๆคนนะครับ ก็จะพยายามหาคลิปตกปลาสนุกๆมาฝาก นานานักตกปลาแล้วก็ผู้ที่ชื่นชอบในการตกปลาอยู่เรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็จากลากันเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ